จำได้ไหมอาหารโปรดของเราคืออะไรเมื่อก่อน
โปรดเหรอ เออ
เราเคยมาที่นี่ด้วยกันป่ะเอาจริง เหมือนจำจำได้นิดนึง
ผิดคนเปล่า
อุ๊ยอุ๊ยไม่ใช่ <laughs> โอ้โหมีหมีพูเยอะมากกับแพนด้าเยอะมากเพราะเมื่อก่อนนี้จะจะเป็นหมีพูนี่เป็นหมีพูนี่เป็นแพนด้านะจ๊ะใต้ตา
อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่เพราะว่าใต้ตาดำ <laughs> ใช่
<laughs> ใต้ตาดำ
What year did we start dating?
Um, we start dating
จำได้ว่า
จะมีอืม
we start dating on the
Hey guys, welcome back to WAII SHE Vlogs. วันนี้นะคะก็มาถ่าย vlog ที่ทุกคนรอคอยต้องบอกเลยว่าพีคมากทุกคน เนี่ยวันนี้นะคะเป็นวันวาเลนไทน์ทุกคนแต่แบบว่าอืมเราจะอยู่วาเลนไทน์คนเดียวหรอ มันก็ไม่ใช่ปะวะก็เลยแบบอ่ะไหนชวนเพื่อนมาเจอกันซะหน่อยสิเออไหนดูซิว่าเพื่อนคนนั้นคือใคร ตันตันตั
ฮัลโหล
นฮัลโหล
สวัสดีครับครับผมครับ
เพื่อน เย้ต้องบอกเลยว่าแบบเอาจริง you แบบ ทุกคนอยากอยากเห็น you ใน vlog I มาก
จริงเหรอ
ทุกคนรอคอยรอคอย you มามาก ๆ เลยเดี๋ยวขอรีบกินกันก่อนนะคะ
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปต่อข้างนอกจ้า
ครับ ใช่เพราะเดี๋ยวต้องไปเดินใช่ไหมเราต้องกินแบบ
ใช่แล้ว กินขนมปัง <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็จะไปเดินเล่นกันแล้วค่ะทุกคนค่ะ หลังจากที่กินอิ่มมากตอนนี้พุงยื่นแล้วเอออยากจะปลดกางเกงอ่ะเดี๋ยวเราจะไปซื้อของกินอีกนะคะ
ใช่ อืม
ทุกคนหลังจากที่กินเสร็จแล้ว เราก็ต้องแบบว่าแวะเบเกอรี่แวะคาเฟ่นิดๆหน่อยๆนะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็กำลังมุ่งหน้าเข้าไปสู่เออเขาเรียกว่าอะไร
Bath and Body Works
Bath and Body Works แทนแทน
เนี่ยมีเซลล์เต็มเลย
มีเซลล์ด้วยอะซื้อให้เร็ว ซื้อให้หน่อย
บ่อยมาเดินนี่บ่อยปะ
I ไม่ค่อย เอาจริง ๆ เมื่อก่อนมาเดินบ่อย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้มาแล้วแต่
ไม่ใช่สายช็อปหรอกเพราะช็อปออนไลน์
เออช็อปออนไลน์ค่ะช็อปออนไลน์ แต่เมื่อก่อน fun fact นะจ๊ะ me and you เมื่อก่อนชอบไปเดิน
Yeah
Empo กันจำได้ปะตอนสมัยเด็กๆ
ใช่ใช่
ที่รวมตัวของแก๊ง
แก๊งแก๊งอะไร
อินเตอร์ไงก็เมื่อกี้พูดกันอยู่
อ๋อใช่ใช่ใช่
<laughs> ใช
ใช่ก็แบบส่วนใหญ่แบบเด็กอินเตอร์อะไรเงี้ยก็จะมารวมตัวกันที่เอ็มโพเรียม
่ ใช่แล้ว เคยดูหนังแบบสามเรื่องติดกันเลยทุกคน เพราะแบบสมัยเด็ก ๆ ไม่มีอะไรทำ
ใช่เราซื้อตัวเราซื้อแค่ใบเดียวแต่ว่าเราแบบแอบเข้าไปใน
แอบเข้าไป
ไม่ใช่ตู้เดียวเข้าไป
ไม่จริง อันนี้เป็นเรื่องไม่จริง แล้วก็เมื่อก่อนจะมี arcade ด้วยเนาะที่ M-Ho
ใช่ใช่ใช่
สนุกมาก
arcade มันจะมีเครื่องที่เป็นแบบ punching machine นะครับเล่นมาก
Yes yes I remember
ชอบมากเลยอะอันนั้นมันมากเลยอะ
Oh my god ใช่ใช่ใช่อ่าจำได้ไหมอาหารโปรดของเราคืออะไรเมื่อก่อน
อาหารโปรดเหรอ เออจำไม่ได้อะจำไม่ได้อะ
<laughs>
เพราะว่าส่วนใหญ่เราไปกินเราก็แบบไม่ได้แบบกินอะไรที่มันแบบ specific ขนาดนั้นอะ like we go eat whatever you want มันก็เลยแบบเออจำไม่ค่อยได้แต่แต่รู้ว่ากินของหวาน
That's true. That's true. Yes.
เออแต่ตอนนี้เปลี่ยนจากสายของหวานเป็นสายแอลกอฮอล์ใช่ไหม
<laughs> อุ๊ยไม่จริงเลยแอลกอฮอล์คืออะไร
<laughs> ไม่ใช่
หมายถึงสเปรย์แอลกอฮอล์ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออ
สมัยก่อนก็เราก็จะแบบ
<laughs>
มาที่นี่บ่อยเพราะมันเป็นแบบห้างที่แบบเหมือนเมืองไทยมันจะร้อนอยู่ใช่ไหมเราก็ต้องหาที่ที่แบบหลบอะไรเงี้ยแล้วก็ไปชิลส่วนใหญ่ก็จะมาที่เอ็มโพเรียม
ใช่ ใช
เพราะแต่ก่อนไม่มีเอ็มโคเทีย
่ ใช่เมื่อก่อนพี่เอ็มควอเทีย
ใช่
แล้วก็เอาจริงมันใกล้ใกล้กับทุกอย่างด้วย แล้วคือ I don't know
ใกล้บ้านใหม่ด้วย
เออใกล้บ้านเราจบ
เออ ใช่แล้วมันเดินทางได้แบบเหมือนมันมี บี ที เอส มีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ
<laughs> ใช่ ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่สวนเบญค่ะ เอาจริง ๆ ไม่ได้มานานมากอะ
ตอนแรกเราจะไปคาเฟ่แต่ว่าอ่าเหมือน
Change the plan.
change plan หนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเราอยากจะไปดูพระอาทิตย์ตกเดี๋ยวมันจะไม่ทันครับ
ใช่แล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูพระอาทิตย์ตกกันนะคะ
ครับ
ที่สวนเบญ
ไป
เราเคยมาที่นี่ด้วยกันป่ะเอาจริง เหมือนจำจำได้นิดนึง
ผิดคนเปล่า
อุ๊ยอุ๊ยไม่ใช่ <laughs> โอ้โห
ไปเรากำลังกายกัน
ไปอุ๊ยขอโทษค่ะ go go ได้แค่นี้ แต่ที่นี่ก็คือจะแบบมีเล่นสเก็ตบอร์ด มีมาแบบ
อ่ามีสเก็ตบอร์ดด้วยเหรอ
อะไรอย่างงี้ได้ มีไอเหมือนแบบเคยเห็นเขาลงกันอะ
จริงเหรอ
อ่า
like in this แบบใน park เนี้ยนะ
Yeah, but like มันจะมีโซนที่เขาเล่นกัน or something
อ๋อ
นี่ไง ช่วงนี้โทโมะกลับมาเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่
เล่าให้เขาฟังเลย
ก็เหมือนเป็นอะไรที่แบบเราอยากทำเหมือนเราเคยเล่นสเก็ตบอร์ดตอนที่เราแบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบรู้สึกว่าเออเราอยากกลับมาเล่นเหมือนแบบ bring back childhood memory อะไรอย่างเงี้ยนิดนึงก็เลยอยากเล่นแต่ก็ต้องระวังเรื่องแบบการล้มนิดนึงเพราะว่าตอนล้มตอนที่มีอายุกับตอนที่เด็กมันไม่เหมือนกัน
Yeah. มันไม่เหมือนกัน
ใช่
ทุกอย่างมันร้าวเร็วมาก
ใช่ก็นั่นแหละกลัวตรงนี้แต่ว่าคิดว่าจะเล่นแบบให้มันปลอดภัย
ใช่
ใช่ใช่เหมือนแบบไถๆกระโดดบ้างแต่คงไม่ทำอะไรที่มันแบบอันตรายเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ vlog หน้านะคะ เดี๋ยวเรามาเจอ่กันให้โทโมะสอนเล่นสเก็ตบอร์ดนะคะทุกคน
ใช ได้เลย
มีเต่า มีเต่า มันมาหาจริงๆ I know they want food. I know. I know <laughs> จะงับจะงับมือ แต่ตอนนี้คือโกรธตัวเองมากที่มาหลอกเต่า I feel like they're pissed.
Are they?
They're like, "What the hell? I thought you were gonna give me food."
What year did we start dating?
Um we started dating
two thousand
and จะมี
จำได้ว่า we start dating on the
อืม จำได้เหรอ
twenty-sixth of April
เออ <laughs> เก่งมาก
เออปีสองพันแปดใช่
สองพันแปด โอเค
เออเออเออโหนานนานมากอะ
เก่งมาก นานมาก
เราเราจำได้ว่าเคยให้เป็นที่เป็นมันเป็นแบบเอ่อ ดี วี ดี ที่เป็นแบบคล้ายๆเป็น
Yes.
photo album ที่แบบ
yeah yeah yeah
เพราะแต่ก่อนมันจะไม่มีแบบการโพสต์ลง story วิธีเดียวที่จะให้ก็คือแบบมันต้องเป็น physical item เออแล้วคืออยากให้หวายแบบ
ใช่ใช่ใช่
ดูภาพแล้วก็ใส่เพลงประกอบไปด้วยอย่างเงี้ยเพื่อเผื่อว่าแบบเขาจะอินมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือไม่คือเราเป็นคนที่แบบคิดไปเองไงว่าแบบเฮ้ยเราชอบแบบนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> <laughs> โธ่
เอ อ
I really คือเขาเป็นคนที่แบบใส่ใจรายละเอียด detail อะ you you know what I mean?
อ่ะอ่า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 
แบบว่า ทุกอย่างที่ที่โทโมเคยให้หรือเคยทำให้อะคือมันจะแบบ specific มาก อย่างเช่น อา ดี วี ดี ใช่ไหมที่แบบมีรูปอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
คือทุกคนมันแบบ customize จนถึงขั้นแบบ customize เมนูกดอะ
<laughs>
จำได้เลยแบบว่ากดดูรูปหรือจะกดแบบดู text อะไรอย่างเงี้ย and also like เหมือนเคยให้เป็นกล่องนะ
อืม
ทำ like you love drawing.
โอเคเออ ใช่
You I think you enjoy that แบบชอบ
ใช่ใช่
art ก็คือจะแบบประณีตมากแบบใส่ใจทุก little detail แล้วเขียนทุกคนคือมันไม่ใช่แค่เขียนว่าแบบเออ like hi แบบว่าแบบ hope you have a nice day ไม่ใช่ คือมันจะแบบ detailed มาก and like ยาวมาก and it was so nice to see it again. It so like made me really happy and I was like, "Oh my god."
คิดว่าตอนเด็กเราอาจจะแบบเป็นคนที่เหมือนถ้าเราจะคุยกับใครสักคนอะเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถสื่อสารทุกอย่างที่เราจะพูดออกไปได้อะมันเราเลยเราเลยรู้สึกว่าเรารู้สึกว่าแบบในการเขียนอะมันค่อยๆใส่สิ่งที่เราอยากจะพูดแล้วมันแบบมันรวมแล้วเราก็จะรู้ว่าโอเคเราไม่ได้ขาดอะไรอย่างเงี้ยก็ให้อ่านอะไรเงี้ยมันก็มันก็กลับมาดูเมื่อไหร่ก็ได้แต่ถ้าเราจะถ้าพูดอย่างเงี้ยมันก็จะแบบอาจจะ
อ่า อ๋อ It's so nice.
ลืม you might forget like what you wanna say you know เอออะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบแต่ตอนนี้ก็จะเป็นแบบส่ง
Oh.
message อะไรอย่างเงี้ยแล้วนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครให้จดหมายแล้วเนาะ
จริง I it really meant a lot and it still means a lot to me. Like พอพอกลับมาอ่านใหม่แล้วมันแบบ oh my god เก่าให้ทุกคนดู
นี่แบบต้องต้องแบบขอเช็คก่อนว่ามีของอะไรบ้างก่อนที่จะถ่าย
ใช่ใช่ มีหมีพูห์เยอะมากกับแพนด้าเยอะมากเพราะเมื่อก่อนนี้จะจะเป็นหมีพูห์นี่เป็นหมีพูห์นี่เป็นแพนด้านะจ๊ะใต้ตา
อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่เพราะว่าใต้ตาดำ <laughs> ใช่
<laughs> ใต้ตาดำ
ตอนเด็กๆหวายก็จะแบบเหมือนเป็นคนที่แบบเหมือนชีวิตสนุกกับชีวิตแล้วก็จะแบบนอนดึกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบเป็นคนที่แบบเต็มที่กับชีวิตชอบทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ yes นอนดึกเพราะคุยกับคุยกับยู
ใช่ใช่ใช่
นั่นแหละ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้
เย
ว เย้อ่ะชื่อร้านอะไรนะอยู่
้ ครับ ครับเป็น Home Bakery Custard Nakamura นะครับก็เหมือนเป็นร้านที่มีตั้งแต่ปี
<laughs> เย้
หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับก็เป็นน่าจะเป็นแบบร้านที่แบบในตำนานอะไรเงี้ยแต่เราไม่รู้ว่าข้างในจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ไปดูเข้าไปดูกันเลยค่ะ I know คนเยอะมากทุกคนคือแบบเป็นคาเฟ่แบบเขาเรียกว่าอะไรเบเกอรี่ที่ดังมากงง ได้เยอะนะที่จริงแบบ
มันมีหลายอย่างมากเลยแบบเลือกนานหน่อย
เลือกได้
<laughs> ใช่ใช่
จริง ของเยอะมากเอ่อพนักงานนะคะ กับเจ้าของร้านให้กล่องเขาเรียกว่าอะไรอะ
เป็นไอเนี่ยเป็นมันคือเค้กปะ
ใช่แบบว่าให้มาแบบฟรีๆเลย เพราะว่าน้องๆเป็นแฟนคลับต้องขอบคุณทางร้านด้วยนะคะ
<laughs> ใช่ใช่ ก็ฝากทุกคนนะครับ ถ้าใครที่ชอบเบเกอรี่นะครับ ก็มาที่นี่มาลองกันดูครับ
นากามูระ กระต่ายกินนี่พีกอยากได้ โอ้ โอ้เขาจะเอาอะไรตรงเนี้ย จะบอกว่าวันนี้แบบ happy มากเลย thank you ที่มาเป็น
ครับ
guest ให้นะ ได้แบบว่า
ยินดีครับ
refill memory หลายอย่างเลยนะคะ
ใช่
แล้วก็ fulfill มาก
ครับ
รู้สึกดีใจมากนะคะ ตอนนี้ก็เชื่อว่าทุกคนคงจะแบบ fulfill เหมือนกัน เพราะว่าหลาย ๆ คนเนี่ย request บอกว่าเมื่อไหร่พี่โทโมจะออกมาออก
<laughs>
vlog เมื่อไหร่จะออก vlog ด้วยกันนะคะวันนี้ก็ได้ดูแล้วนะจ๊ะ
ครับ ครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่แบบว่าเอ่อเรียกร้องให้พวกเราทำคอนเทนต์กันนะครับ ก็
ใช่
ขอบคุณทุกคนที่ support พวกเราสองคนนะครับยังไงก็ถ้าอยากเห็นคอนเทนต์กับพวกเราสองคนอะไรอย่างงี้ก็คอมเมนต์กันเยอะๆนะครับว่าอยากเห็นพวกเราไปทำอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช
แล้วก็อย่าลืม
่
subscribe ที่ช่อง WAII SHE VLOGS นะครับ
Yes อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ down below นะคะ ถ้าใครอยากเห็นว่าเราทำคอนเทนต์อะไรอีกก็บอกมาได้เลยจ้า
ครับผม
วันนี้ลาไปก่อนนะคะ Bye guys
บ๊ายบาย
ก่อนจะไปวันนี้เรามีอะไรมาให้อยู่ด้วยนิดนึงเล็กๆน้อยๆ
ครับ จริงเหรอ จริงเหรอ
จริง อาจจะไม่อาจจะเล็กน้อยเกินแต่ว่าเอาช็อกโกแลตมาให
โอ้ไม่หรอก โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
้
เย้ได้ช็อกโกแลต
แบบว่า Happy Valentine's Day
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้โห ก็เป็นวันไทยที่หวานหวานเลย
หวานเลย
ช็อกโกแลตครับ ขอบคุณมากนะครับ ก็คือเรากำลังฝึกห่างกันสักพัก
ฝึกห่างกันสักพัก
เผื่อว่าแบบครั้งหน้าเราเจอกันเราจะแบบถ่ายคลิปกันใช่ไหม
ใช่ถ่ายคลิปกัน อ่า ถ้าใครอยากดูอย่าลืมนะ
ใช่
คอมเมนต์ down below นะคะ
ครับ ใช่ก็
ขอออเดิร์ฟหน่อยออเดิร์ฟ
ออเดิร์ฟเหรอ
เอาเดิม วายต้องเป็นทำท่านี้ปะทางกันสัก
ห่างกันสักอ้าวฝั่งไหนเหรอ ห่างกัน
แล้วก็มีแบบ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เจอกันคลิปหน้าจ้า